กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม MU Archangel นะจ๊ะวันนี้เราจะมาเล่น World Server กันนะครับ หรือ ต่อสู้ข้ามเซิร์ฟเวอร์หรือ PVP ข้ามเซิร์ฟเวอร์ก็ได้มันเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ผมจะทำคลิปอยู่แต่ก็ขอศึกษาเล่นอะไรไปสักพักหนึ่ง แล้วผมก็รู้แล้วว่าไอหินนี้เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวเราจะมา ใช้ให้ดูเลยนะจ๊ะ ที่มันอัปเดตระบบมาใหม่ก็มีก็อุปกรณ์ คูเซตแต่ก็พูดไปเบื้องต้นแล้วแหละ แล้วก็มีแหวนหลักๆเลยคือแหวน World Server นี่คือแหวนอย่างเดียวคือพลังเพิ่มเยอะมาก แต่เราต้องอัพเลเวลด้วยนะ ไอ้สมุดนี้หนังสือคัมภีร์เนี่ยหาจากไหนตามนี้เลยกดเข้ามาที่ ค้นหาแล้วก็มาที่สนามประลอง แล้วมาที่นี่เลยเทศกาลปรับนี่เลย ซื้อ เอาแต้มเนี่ยแต้มไอ้พวกเนี้ยมันได้มาจากเราประลอง PVP ข้ามเซิร์ฟ โอเคนะครับ ส่วน อีหินเนี่ย นี่เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมถามว่ามันเอาไว้ทำอะไร ก็ดูแล้วเอาไว้ทำอะไร พออัพเลเวลมันถึงปุ๊บกดไปที่แหวน เครื่องหมายแหวน เอามาอัพนั่นเอง เปิดไป พลังได้มา หนึ่งแสนเท่าที่เห็นเลย อันต่อมาต้องใช้เหมือนกัน ต้องใช้อีเม็ดนี้เหมือนกัน มันเม็ดละประมาณ สองหมื่นห้าพัน มั้งถ้าจำไม่ผิด ถ้ามันใช้จบเลยก็น่าจะอยู่ราวๆแสนหนึ่งแสนกาเลตถือว่าแพงและอีเห็นเห็น <laughs> หินเม็ดนั้น หาจากไหน หาจากไหนเล่ากดไปที่มันได้เลยแล้วก็กดร้านค้าโลก ประมูลนั่นเองนะขอรับนี่เลย อยู่ที่ สองหมื่น ห้าพัน กาเลต แต่ มีอีกอันนึงคือ มันแลกซื้อได้ แต่ก็ ราคาก็ค่อนข้างสูงพอสมควร เราต้องเอาไอ้ตาที่ได้มาจากการ PVP เนี่ย เอามาซื้อคัมภีร์เพื่ออัพนี่โหเจอพลังยี่สิบห้าล้าน พลังยี่สิบห้าล้านเท่ากับผมเลยนะ ผมพลังยี่สิบห้าล้าน อันนี้มันสุ่มนะ มา บางทีเคยเล่นไปเจอพลังสี่สิบกว่าล้าน ไม่รอด ใครเปิดได้ แต่ตอนนี้ผมไม่ชอบเอลมากอะ เอลนี่ที่สุดแล้ว PVP เนี่ย แม่งอมตะ พลัง พลังเขาน้อยกว่าเรา แต่เราแพ้ เจอเอลอะ ช่วงนี้เอลมาแรงมาก ใครเล่นเอลมาตั้งแต่แรกถือว่าโชคดีขอชนะสองในสาม ชนะสองในสาม พลังหืม พลังมันสูสีอะ รอรอ skill reload ก่อน รอ skill reload ก่อน ไม่ทันวะเข้ามาแล้ววะ เข้ามาแล้วตัน พิษ ติดพิษไหม ระเบิด ระเบิด โอ้ เกือบ เกือบ แต่แพ้ เขาก็เกือบตายนะ ถ้าดูเลือดเขาเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเอลเอลสิบเก้าล้าน เดี๋ยวผมจะแพ้ให้ดูเจอเอลอะ สุดยอด ไปไปไป ตันตันให้ติดเดี๋ยวคอยดูเลือดเอลนะ ตัวนี้น่าจะมีอมตะ นั่นไงนั่นไงเป็นไงเหลือศูนย์เหลือศูนย์ไม่ตาย ต้องเดินหนีถ้าเจอเอลอะ เลือดเหลือศูนย์เดินหนีอย่าไปยืนตีกันมันแม่งดูดเลือดแน่ นี่เนี่ยพอรอบสองอะผมจะแพ้เพราะว่า skill ชาร์จพลังมันไม่มี มันบูมมันระเบิดไม่ได้อะ ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ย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  เรียบร้อยไปไหนไม่ได้ skill หมด ต้องรออัดสามนี่แหละอัดสาม รอรอทันไป เอลนี่แม่งสุดยอดบอกเลยอะ ที่สุดของเอลโอเค นี่ขนาดเขาพลังแค่สิบเก้าล้านนะ ถ้าพลังสูสีนะผมแพ้เลย มาจับคู่ด่วนต่อมันลงได้ประมาณหกครั้งแล้วก็สามารถซื้อสิทธิ์เพิ่มได้โอ้โห เจอคิวเดียวกันนะ น่าจะใช่ น่าจะใช่แต่เป็นน้องหลังน้องหลังชาวต่างชาติคิวเดียวกันพลังเยอะกว่าผมด้วย และสายพิษด้วยไม่น่ารอดหรอก อุ้ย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 ชนะเว้ยชนะเว้ย มันเป็น พี วี พี อะอย่างน้อยเขาก็คือบอทอะ แต่ตัวหลักพลังเขาก็ บอทเราก็แพ้ โอ้โหเกือบ ได้อยู่ได้โยได้โย ไอ้ล่อน ขึ้นแล้วขึ้นอันดับ บาลอนขึ้นอันดับบาลอนบาลอนนี่น่าจะได้แหวนเพิ่มนะถ้าจะไม่ผิดอันดับขึ้นสามสิบเจ็ดละ โอเค ได้แหวนน่ะจริงด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปที่หลังแหวนน่ะบวกต่อกำลังมันอุ้ยยี่สิบห้าล้าน ได้อยู่ได้อยู่พลังสุสี สายเดียวกัน V E N E หรือ V สตัน ไป เนี่ยผมชอบมากแล้วโหมดนี้มาโคตรมัน มันกว่าป้นอีก โอเค โอเคมะพร้าวแก้ว ใครอยากเห็น พี วี พี นี้ได้เต็มที่ถ้ามีเวลาว่าง ยังไงเดี๋ยวจะมาอัดคลิป พี วี พี อย่างนี้อีกเขาว่ามัน มันกว่าอัพพลังเยอะ แต่พลังก็ต้องอัพโอเคสวยชนะสองตาติด มันพะยะค่ะเหลืออีกสองตา ไหนโอ้โหไหนสามสิบล้าน พลังมากกว่าผมประมาณห้าล้าน ทหารเลี้ยว พลังสามสิบล้าน ตัน ตัน พิษ ระเบิด ต้ม โดด แทง อ้าย โหเลือดแม่งเด้งเต็มหลอดเลย เห็นเลือดไหมปะ เห็นเลือดเขาว่าเมื่อกี้เด้งเต็มหลอดเลย รอ skill ตันก่อน รอ skill ตันก่อน ไป ตัน ตันให้ติดดิ แม่งตันไม่ติด แทง แทงพิษ โอเค สวย โอ้ย พลังเขามากกว่าผมนะ เนี่ย พลังเขาสามสิบล้านนะ โอ้โห skill แช่น้ำแข็งไม่ มาแล้วแช่ แช่ แช่ติด พิษ สาดพิษไป สาดพิษไป โดดของ ไม่ต้องทำอะไรเลย ยืนนิ่งๆ ให้เขาตี แต่อย่างน้อยยังชนะตาหนึ่งอ่ะ อย่างน้อยยังชนะ โอ้ยยี่สิบสองล้าน ไนท์นี่ก็อย่าเพิ่งไปประมาทเขานะ พลังน้อยกว่านี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ มันแพ้ทางกันอยู่นะ ตันไหม พิษไหม แต่ที่น่ากลัวสุดคือเอล บอกเลย เอลน่ากลัวสุด เอลนี่ไม่อยากจะจับคู่เจอเลย ขยงเลย ขยงอมตะเลย โหไม่มีอมตะแม่งสุดยอด เนี่ยพลังเขาน้อยกว่าแต่เขา skill เต็มอ่ะอุ้ยอุ้ยเกือบ โอเค ผมน่าจะซื้อสิทธิ์ได้มั้งมีเพชรอยู่ติดตัว ซื้อได้สี่ครั้ง สิบห้า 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 หมดเพชรไปหกสิบเพชร ตีได้สี่ครั้ง จัดเต็ม อุ้ย เอว โอ้เอว เอว เอวยี่สิบหกล้าน ตาย ตายแน่นอน เอวยี่สิบหกล้าน เอวสิบเก้าล้านก็แย่พอแล้ว โอ้โหแม่งยังไม่เหลือศูนย์วิ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยเลย ผมอัด skill หมดแล้วอ่ะ เขายังไม่ตายก็เราตาย แค่นั้นเนี่ย ถ้า skill หมดปุ๊บเขาตายก็คือจบเลย นี่เขายังยืนอยู่อ่ะ โอ้โห เอวนี่สุดยอด ดูได้เลย แพ้ยับรอบเนี้ย เหลืออีกสามครั้ง โอ้โห จับคู่ยังไงวะเนี่ย วิสี่สิบสามล้าน คือเห็นแมวโดนลูกไก่ตะครุบปะ แมวโดนลูกไก่ตะครุบ ขอสักหน่อยเถอะสี่สิบสามล้านอ่ะ ขอตีสักหน่อยเถอะ ขอตีสักหน่อยเถอะ ได้ครึ่งหลอดก็ยังดีวะ อย่าบอกนะเอาเพชรซื้อแพ้สองตาติดอะไม่ได้นะไม่ได้นะเพชรนี่คือเงินนะ มันไม่ได้โอ้โหรอบนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนดูความยุติธรรม เหลืออีกสองครั้ง ได้ชื่อเสียงมา ขอหน่อยเถอะ หูยสามสิบสี่ล้าน มากกว่าผมเก้าล้านอะ มาดิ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  มาดิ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 โอเคชนะเว้ย ชนะเว้ย วิวิวิมาตันต้องตันให้ติดอะต้องตันให้ติด โอ้โหโดนคืนวะโดนคืนวะโอ้โหล้มเหลว รอ skill ก่อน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  พิษ ตันให้ติดตันโอ้ ไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยชนะตาเดียวเอง โอ้โห สี่ครั้งสุดท้ายหกสิบเพชร เจอแต่ละตัว ยิ่งระดับยิ่งสูงยิ่งเจอ ปีดปาร์ตมะพร้าวแก้วมากแต่เรามันได้คะแนนนะต่อให้แพ้เราก็ได้คะแนน ต่อให้แพ้ก็ได้คะแนนต่อให้แพ้ก็ได้คะแนน ออกไปมอบเลยไหม ไม่เว้ยไม่ อย่างเรา เราต้องสู้จนขัดใจ ตันให้ติดตันให้ติด โดดออกมา แทง ยังแทงพิษไม่ติดเลย นี่เห็นไหมถ้าแพ้ถ้าขนาดแพ้ อ้าวเมาส์หายอ้าว เมาส์หายอ้าวมาแล้วนี่ ขนาดแพ้อะอันดับพลังมันก็ขึ้นนะเนี่ยคะแนนศึกอะ แล้วมันก็ได้เหรียญด้วย โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นเป็นอะไรเนี่ยบาลอน เรามา ดูแหวนกันดีกว่า บาลอนแหวนแหวนเปลี่ยนไปได้ไหมไม่ได้ อันนี้ฤดูกาลฤดูกาลที่สองอันเนี้ย มันเขียนอยู่เห็นไหมเนี่ยฤดูกาลสองต้องจบฤดูกาลแรกก่อนนะน่าจะใช่ เมื่อกี้ที่เราไปตีมาทั้งหมดทั้งมวล เราก็จะได้ ไอ้ตานี่มาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็สมบัติเนี่ยสามารถซื้อได้อยู่ประมาณพันสอง ถือว่าแพงไหมแพงนะถ้าไม่เอาก็เลทแรกซื้ออะแพง เพราะว่าเราต้องซื้ออะไรเยอะมากสมบัติชัยชนะถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงน่าซื้อมากบอกเลยอะ แต่แพงแบบพันเจ็ด อันนี้อันนี้คืออะไรเอาอันนี้มาให้จะต้องชื่อเลยเนี่ยคือคัมภีร์เนี่ยคัมภีร์เวทธนูเนี่ยเพราะว่ามันสามารถเอามาอัพได้นะจ๊ะให้ผมอัพให้ดูก็ได้อ่ะมันใช้ห้าอันนะ ห้าอัน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันใช้เก้าสิบโอเค อัพ ปรับเนี่ยเท่านี้ โอเควันนี้ก็สำหรับ พี วี พี ของเราก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอ ถือว่า ได้อยู่อะถือว่ามันแก้เซ็งได้ได้ดีเลยโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย <laughs> ไว้ในที่นี้ด้วยถ้าใครอยากดูคลิป World Server อีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเราจะมาจัดสนามประลองกันอีกสุดยอดเลยแล้วมีสนามอันนี้ด้วยนะ สนามประลองพิเศษเนี่ยเปิดวันอาทิตย์ห้าโมง โอเคไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ